แอันนี้เลมืนอนอะใช่ใจจมีกระเป่าครูมากเลอะไรเพื่อนผม,<ค>มเพ<ต>ิ่งได้กเาแก<ร>แล้วเนี่ยเหรอผแตกแล้วเพื่อนแตกผมได้เป,นปนยนตัวละครเลยแ่นี้เชดีอีกเหมือนม,มันเอาโล่มา มาัามีตัวดำขายม้ตัวดำเนเทนดำมีตัวแบกร่างขายไหมครับครับก็บดนะจ๊อบยิงไงใช่ไหมจ๊อบไปอยู่ทีอื่นอ่ะยิงไงไม่อเมป็นไรไม่เป็นไรเมื่อกี้กูเล่นอีูคนเดียวไม่เป็นไรไม่เป็นไรเื่อวานตัวละครน่งดำหน่ยิมไม่ตู้อยู่หน้าอ่ะชิอ้วกคนเม่ จับจับจัออกทีมันนี้มันคูเยอะไอ้มันมันเยอะเนี่ยเพื่อนใช่เหรอแล้วนเลยได้ไไหนไไหนไปไหนไหนี่ไหนไไจับออกทีม like uh so. yeah. huh. ั้ยเพื่อนมาทีันมาทีมีตัวแกมันมีกี่คนวะมาตัวเพือนมาตัวที่กูมีสามเองจับทีกูโดนลูกซองยิงสามนั้นแหเหกอก็พงไปไหนมาครัมาทีมีเหมือนน้ำกูโดนลูกซองยิง เหตุเกิดในเาเลแต่ก็ในเวลาเล็กน้ครับจต้อม่อจบจับอม่ที่ดี